วันนี้ผมจะมาล้างแอร์ไดกินนะฮะบ้านใครมีไดกินดูนี่เลยนะครับผมถอดหน้ากากออกครับเอาไปล้างน้ำตัวนี้นะฮะวิธีล้างง่ายๆเลยอ่ะ เรียบร้อยครับหลังจากนั้นใช้ air cleaning นะครับเสียบหลอดที่ได้ไปนะฮะอ่านวิธีการใช้งานเรียบร้อยนะครับเขย่าขวดครับ ฉีดตามร่องแอร์ได้เลยครับอ่ะเปิดให้ดูเลยนะฮะ ฉีดเข้าไปเลยอ่ะผมยังไม่ได้หักตัวนี้ต้องหักด้วยนะฮะตัวนี้ถ้าไม่หักโฟมไม่ออกนะครับผมมันเป็นตัว safe lock สำหรับลูกค้านะครับผมเวลาขนส่งลูกค้าจะได้รับโฟมที่เต็มนะครับเต็มประสิทธิภาพ ห้าร้อยมิลลิลิตร ตามขวดนะครับผมไม่มีการหลุดรั่วไหลนะครับผมอ่ะแกะแล้วฉีดเลยครับ มับเข้าให้ ไล่ไปเลยครับง่ายมากครับผม นี่นะฮะตัวโฟมตัวนี้นะครับจะซึมเข้าไปในรังผึ้งนะฮะทำความสะอาด พวกฝุ่นพวกแบบสิ่งสกปรกแล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยนะครับผมนี่ฉีดเข้าไปเลยครับผม ตัวนี้ปล่อยให้ระเหยแห้งไปเองนะครับผมใช้เวลาประมาณ สิบห้านาทีถึง สามสิบ นาทีนะครับแห้งมันจะกลายเป็นน้ำและหยดน้ำจะไหลไปทางช่องแอร์นะครับผมปลอดภัยไม่ต้องใช้น้ำล้างเข้าไปนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องใช้ผ้าเช็ด แค่คุณเปิดออกมาแล้วก็ฉีดเข้าไปหรือใช้ตัวช่วยนะครับในกรณีที่บ้านใครเนี่ย แอร์มันแบบว่า ฝุ่นสกปรกเยอะเยอะจัดนะฮะเยอะจนแบบว่าไอตัว air cleaning เนี่ยมันไม่สามารถที่จะซึมลงไปอย่างเงี้ยดูนี่นะมันจะซึมลงไป เห็นปะถ้ามันซึมพุ่งออกมาอย่างเงี้ยคือโอเคอ่ะคราบดำๆจะออกมาอย่างเงี้ย คราบดำๆคราบอะไรเงี้ยจะออกมาเห็นปะ พวกคราบแบบเศษสกปรกอ่ะถ้าบ้านใครมันเยอะจริงๆนี่ผมแนะนำนี่ครับ คู่หูที่ดีของคุณเนี่ยคือผมขูดออกมาแล้วมันจะมี ขูดตามทางของรังผึ้งนะครับทำความสะอาดขูดเลยครับ เนี่ยขูดมันจะมีพวกเศษฝุ่นออกมาเนี่ยขูดได้เลยหรือคุณจะขูดก่อนก็ดีครับขูดก่อนแล้วค่อยฉีดแต่ผมก็ทั้งขูดตอนแล้วก็ขูดทีหลังอ่ะขูดออกมาได้เลยครับเนี่ยตามร่องเหมือนแปรงฟันอ่ะทำเองได้ง่ายๆแล้วตัวนี้ก็แห้งไปเองที่สำคัญนะครับกลิ่นหอมหอมอ่ะดูนี่ดูนี่ดูนี่เห็นไหม เนี่ยคือถ้าเรายังไม่ขูดมันจะเป็นคราบเริ่มออกแล้วเห็นไหม คราบเริ่มออกแล้วนะครับสกปรกเนี่ยโอ้โหนี่จัดหนักมากเลยนะเนี่ย ดำเห็นไหม อ่ะเราขูดครับขูดตามร่องเหมือนแปรงฟันอ่ะฟันบนแปรงลงล่างนะครับลูกค้าส่วนฟันล่างแน่นอนครับแปรงขึ้นบนนะฮะ ขูดเลยครับหน้าร้อนเนี่ย ทำความสะอาดได้ตัวตัวเองเนี่ยประหยัดไฟนะครับผมและที่สำคัญประหยัดค่าเรียกช่างแอร์ด้วยครับเพราะว่าตัวนี้สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะฮะหนึ่งขวดสามารถล้างได้ สองถึงสาม เครื่องเลยนะฮะเออเห็นไหมแปรงแปรงตามช่อง สองถึงสาม เครื่องแต่ว่าอย่าลืมนะฮะเรามีโปรโมชั่นหนึ่งแถมสองรับสามขวดเลยครับคุณจะล้างสักเก้าเครื่องเลยไหมล่ะ ได้เลยนะฮะ จุกๆไปเลยครับหรือว่าจะเก็บไว้ใช้วันหลังได้ตัวนี้กว่าจะหมดอายุ เป็นปีครับผมดูใต้ขวดได้เลยอ่ะทีนี้อ่ะหลังจากที่เราทำความสะอาดด้วยแปรงแล้วแล้วก็ใช้ air cleaning ฉีดแล้วนะครับผมปล่อยไว้ให้มันแห้งสัก สิบห้าถึงสามสิบ นาทีมันจะแห้งไปเลยแล้วมันก็จะกลายเป็นหยดน้ำไหลไปทางช่องแอร์แบบนี้นะครับผมนี่เห็นไหมดูความสะอาดที่เกิดขึ้นครับ ช่องใสกว่าตอนแรกเยอะเลยนะฮะตอนแรกนี่คือมันมีฝุ่นเยอะเลยนะนี่เราสามารถใช้ไดร์เป่าผมทำความสะอาดอีกขั้นหนึ่งได้นะครับเปิดเป็นลมเย็นแล้วดูนะฮะ มันจะไปตามช่องนี้เลยนะฮะตัวโฟมเนี่ยนะฮะ ดูฮะ นี่คือทำความสะอาดแบบลงลึกเลยนะครับผมเนี่ยฝุ่นฝนหายหมดเลยนะฮะเห็นไหม ขาวสะอาดไม่ต้องเรียกช่างนะฮะแบบนี้ทำเองได้ง่ายๆคือการล้างแอร์อย่างที่ผมบอกมันมีทั้งหมดสามส่วนใช่ไหมส่วนแรกคือที่เราถอดออกส่วนที่สองคือตรงนี้เราสามารถทำด้วยตัวเองได้ส่วนที่สามพัดลมกรงกระรอกเนี่ยหากคุณจะเรียกช่างถ้าคุณถอดไม่เป็นเนี่ยมันเรื่องใหญ่เนี่ยจะเรียกช่างเนี่ย ประหยัดเวลาไปปีสองปีเลยครับผมเพราะมันไม่จำเป็นต้องเรียกบ่อยขนาดนั้นด้านล่าง ใช้ Air Cleaning และทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้ที่บ้านด้วยตัวเองเลยนะครับผมตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับผมซื้อหนึ่งแถมสองลูกค้าซื้อไปทำเองได้นะครับขวดใหญ่ ห้าร้อยมิลลิลิตร ไม่ใช่ขวดเล็กนะครับผมที่สำคัญเมนูการใช้งานภาษาไทยอ่าพร้อมส่งนะครับมีพร้อมส่งเลยในตะกร้าตอนนี้ ใครที่สนใจเป็นพันธมิตรกดได้เลยนะครับพันธมิตร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับผม Air Cleaning ซื้อไปทำเองตามคลิปได้เลย